ที่วัดสะเดาหมู่1ตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันสิงห์บุรีครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบลำน้ำแม่ลาที่มีความยาวประมาณ 4.2 กิโล น้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเห็นสันดอนดินกลางลำน้ำ และทำให้ปลานานาชนิดที่อยู่บริเวณสะพานชายท่า ลอยหัวและสูญหายไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งปกติแล้วจะมีปลาหลากหลายพันธุ์มาอาศัยอยู่นะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่สำคัญของลำน้ำแม่ลาลำน้ำที่เป็นแหล่งกำเนิดของปลาช่อนแม่ลาปลาเผาที่เราเคยรับประทานกันนี่แหละครับ และเป็นที่รู้จักกันดีก็มีชื่อเสียงมานานนับ10 ปีแต่ตอนนี้คุณผู้ชมครับกำลังประสบกับภัยแล้งน้ำในลำน้ำแม่ลานั้นเหลือน้อยเกือบแห้งในบางช่วงก็แห้งขอดเหลือเพียงพื้นที่บริเวณหน้าวัดสะเดาที่ยังเป็นแอ่งใหญ่อยู่บ้าง พระครูวรธรรมโสพลเจ้าอาวาสวัดสะเดานะครับเจ้าคณะตำบลเชิงกลัดนี่บอกว่า ช่วงนี้นะครับในช่วงที่มีน้ำมากก็จะมีปลามาอาศัยเป็นจำนวนมากแต่ช่วงที่ภัยแล้งกำลังเข้ามาระดับน้ำเริ่มลดลงก็ทำให้ปลานั้นมารวมตัวกันมากขึ้นบริเวณหน้าวัดเพราะว่าเป็นพื้นที่เดียวที่มีแอ่งน้ำกว้างมีทั้งปลานิลปลาช่อนปลาสวายปลาบึกและปลานานาชนิดมารวมกันอยู่ ปลาบึกเนี่ยเห็นบอกตัวเนี่ยขนาด100 กิโลก็มีอยู่หลายตัวลำน้ำแม่ลาตอนนี้เนี่ยกำลังขาดแคลนน้ำถ้ามีหน่วยงานไหนที่จะช่วยได้ก็ขอความช่วยเหลือด่วนก็คือนำเครื่องสูบน้ำนะครับมาสูบน้ำเข้าลำน้ำแม่ลาหน่อยนะฮะ เพื่อจะให้ปลามีชีวิตอยู่รอดก็เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปลาไว้แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ช่วยกันขุดลอกลำน้ำแม่ลาที่เป็นสันดอนออกเพื่อขยายแหล่งน้ำให้กว้างขึ้นด้วยครับ
ถ้าญาติโยมมอง ไปในลำแม่ลาแล้ว จะเห็นว่า น้ำน้อยมาก ปลาหน้าวัด กำลังจะ ขาดน้ำ ถ้ามีหน่วยงาน หน่วยไหนที่จะพอช่วย สูบน้ำเข้ามาได้ก็มีหนึ่งประมงจังหวัด ชลประทานจังหวัด ที่พอมีเครื่องสูบน้ำ ที่จะมาช่วยสูบน้ำจากลำแม่น้ำน้อย เข้ามาในลำแม่ลาได้ อาตมาก็ขอ ให้โยมได้ช่วยกันตรงนี้เพื่อรักษาปลาหน้าวัด เพื่อที่จะให้ญาติโยมได้ ดู หรือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา ของลำแม่ลาต่อไป
นะครับพระขอมาแล้วเจ้าหน้าที่ว่าอย่างไรนี่นะครับแล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยนายกอบต.แม่ลาก็ลงพื้นที่ไปด้วยไปตรวจสอบนะครับว่าขณะนี้ลำน้ำแม่ลายังเหลือน้ำในแอ่งน้ำหล่อเลี้ยงคลองอยู่3จุดด้วยกันก็คือหน้าวัดแหลมคางบริเวณหน้าอุทยานประชานุสรณ์และก็หน้าวัดสะเดาแห่งนี้ซึ่งก็น่าเป็นห่วงครับถ้าปล่อยเฉยนานมากนักเสียดายปลาที่อาศัยอยู่อาจจะสูญพันธุ์และก็ตายไปครับ
ลำแม่ลาของเราเนี่ยไม่ใช่วัดสะเดาที่เดียวคือวัดลำคางเหมือนกันนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ขับรถสำรวจนะครับน้ำที่อยู่ตามแอ่งตอนนี้มีอยู่3แอ่งน้ำ3จุดนะครับก็มีวัดสะเดาวัดลำคางแล้วก็บริเวณหน้าอุทยานแม่ลาประชานุสรณ์ นะครับก็จะมีอยู่ตรงเนี้ยที่ยังมีน้ำอยู่ พอประมาณนะครับแต่ก็น่าเป็นห่วง ถ้ายังปล่อยเฉยไปนานมากนัก เสียดายปลาที่อยู่บริเวณลำแม่ลาที่อยู่2จุด3จุดตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อวานก็ได้ทราบข่าวว่าทางหน่วยงานของประมงได้มาจับผู้ที่มาหาปลาโดยใช้เขาเรียกว่าอะไรไข่วนนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือจับปลาที่อันตรายที่สุด ประเภทนี้คือกินหมดตัวเล็กตัวน้อยกินหมดนะครับจะทำให้สูญพันธุ์นะครับก็อยากจะฝากหน่วยงานนะครับ แต่ตอนนี้นะ ผมเองผมก็รับทราบนะครับปัญหา คือปัญหาลำแม่ลาเนี่ยมีมาต่อเนื่อง 2-3 ปีแล้ว จากที่ฤดูกาลที่มันแล้งจัดของประเทศไทย 2-3 ปีนี้ น้ำลำแม่ลาเมื่อปีที่แล้วก็แห้ง นะครับปีนี้ก็เป็นปีที่2ปีนี้ดูแล้วจะหนักกว่าทุกปีเนี้ย
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นการฟ้องด้วยภาพนะฮะจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเมื่อทราบเรื่องนี้แล้วนะครับลงไปประสานหรือว่าช่วยทางวัดด้วยหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นนะฮะดูน้ำแล้วก็เริ่มจะลดลงอย่างต่อเนื่องครับ